Lady First The Expert.
แสบมาก
กลับเข้าสู่นะฮะอ้าว
อ่ะ เอ๊ะ
เนื้อคู่
โอ้ตายต
แมนมาก
เอ่อจะขอแลกเศษตังค์สัก
ด่ากับจตุรงค์อ่ะ
พอดีมีแบงค์ย่อยไม่ถึงพันนะคะ
นี่ขอแลกเศษเงินแค่นี้ไม่ได้เหรอจ๊ะจะเอาไว้อมตอนทำศพหรือไงฮะ
ปากดีเหลือเกินนะ นี่ร้านมินิมาร์ทระยะไม่ใช่กระทรวงการคลัง
หนึ่งโง่นั่นมันโรงกระสาบยาที่ผลิตเศษเงินซ้ายหาเรื่องใช่ไหมนางกระเทยบวชหาย
กระเทยบวชหายปวดหัวไหมลูก นี่นี่แกอ่านเรื่องฉันก่อนนะอีอีกระเทยวัดเต้าเหลง
ตบกันเลยเอาจะเอาใช่ไหมมันเป็นเทยแฟรงเกนสไตน์ฮะ
น้ำก็เหมือนซะด้วยนะ
อีกระเทยอุทยานหินล้านปี อีแกสองคนรุมฉันใช่ไหมคะทำไมล่ะสองคนไหมล่ะเป็นจริงสองคนไหมเอาสิเอา ขอฝากไว้ก่อนนะกระเทยบันทอง
อีกระเทยไอ้หวัดหมู
เม็กซิโก
เก่งมากเป็นบทที่แบบเป๊ะมากแต่ตอนแรกดูแมนนะ แมนมากนะ
แมนมากนะ
หรอฉันฉันเดินออกมาฉันก็เห็นรู้รู้แล้วว่าฉันเป็นตุ๊ดนะ
ชอบอ่ะ
ตีบทแตกนะเข้าสู่ช่วงที่สามนะของ
เออ แก
Lady Boy First นะจ๊ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เลยดีบอยกูดกูด
Ladies Lady Second สาวประเภทสอง
สอง
เอาเลย second
อย่างเงี้ย
โอเค
สี่ในห้าแล้วคิดดูสิ
ช่วงที่สาม ยังอยู่กับเทยเที่ยวไทยสุขสันต์เหลือเกินนะคุณป๋อมแปมคุณก๊อฟแล้วก็ก๊อตจีนะฮะอ่ะ
แก แก
ค่ะ
เข้าเรื่องต่อกันเลยอ๋อมีนิดนึง เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมานะจ๊ะอยากให้เธอพาไปเที่ยวไหนเพราะอะไรอันนี้ให้พาไปเที่ยวสามจังหวัดชายแดนใต้ไปกู้ระเบิดเพราะไม่เคยมีข่าวเธอตายจากใต้เลย
อ๋อ
โอ๊ยจะดีเหรอ
นี่เขา
อ๋อเมื่อกี้
เมื่อกี้นี่ไง
ทักทายครับทักทายอยู่แถวไหนอะ จะได้พาไปถูกนะ
หลังไมค์ช่วยจดเบอร์นี้ไว้ให้นิดนึง
โอ้ทักทายครับอยู่จังหวัดอะไรวะ เป็นอุทยานหินเหรอคะ
ใช่เมื่อกี้
อยู่แถวไทยทอยเอามาต่อนะ
อ๋ออ๋อ
โอ๊ย
เมื่อ
แต่
คุณบอกแบบเมื่อกี้โอ้โหมีผลงานผลงานการแสดง
ใช่
ค่ะ
เลิศอยู่นะ
เธอเป็นตัวจัดจริงๆเพราะว่าช่วงนี้ไปไหนมาไหนเนี่ยคนทักเธอเต็มไปหมดเลยนะจ๊ะว่าเอ้ยมาดามมดสอนภาษาหน่อย
อืม แล้วไง
เออ โอ้
ทักด้วยกัน
เออเชื่อดีเหรอหน่อย
เออ
แล้วพี่คุณแบบแบบเนี่ยก็เคยบอกความรู้สึกไปแล้วใช่ไหมว่าเออเวลาคนมาทักเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
บ้าเราก็ happy เออแต่ว่า
happy
เล่าเรื่องนี้ได้ไหมเล่าเรื่องเชียร์ที่คำพรได้ไหม
เชียร์ที่คำ
อ่าคือ
คือนางปรีเข้ามาเลยนะนางเห็นปุ๊บนางต้องปรีเข้ามาเลยพี่
พร
ชอบมากเลยอะชอบแต่อ๋อขอบคุณค่ะดูทุกตอนเลยเมื่อไหร่พี่จะอัพตอนใหม่
เอ๊ะ
อ๋อเอ๊ะ
เริ่มเริ่มไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่ละ
ดูจากไหนคะ มาดามมดไง แล้วก็เลยแบบอ๋อพี่ไม่ใช่ค่ะแต่หนูไม่ใช่คนแรกนะคะที่ทักพี่อย่างนี้เจดี้กับหมอก็นึงอึ้งไปแบบประมาณสามวิแล้วก็
มา ไปเอาใจแรงไป
เฟดตัวออกไปเลย แล้ว
ประโยคสุดท้าย
ดอลลี่ตัวเองออกไป
สันเลยนะ
เล่นเล่นแบบเล่นซองโชว์เลยอ่ะ
แต่เวลารักษาสถานการณ์ไม่เจือ
ประโยคสุดท้ายตอนที่นางค้นพบความจริงนางพูดว่าพี่น่าจะใส่วิกมา
เออเออเออเขาบอกคุณไม่ได้ใส่วิกมา
จริงเหรอ แรงมากอ้าว
โอ๊ย
ฟังความรู้สึกของแปมแล้ว
สงสาร
เรายังไม่เคยได้ไปฟังความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งเลยนะ
ใช่
เออ
ว่าที่เขาแบบว่าคิดว่าผมแบบแบบหน้าเหมือนเนี่ยเขารู้สึกยังไง
เออ
สงสาร
บ้าง
นั่นน่ะสิ
เขานะเออ
ไปถามมาดามมดหน่อยดีกว่าจ้ะ
คือถ้าถามว่า มดรู้สึกยังไง
ต้องมีวิกให้ใส่ด้วยนะ
ที่มีคนทักว่าหน้าเหมือนพี่ป๋อมแปม
เออ
มันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยอะ มดรู้สึกแย่มาโดยตลอด ทำไมอะ
นางดราม่าดราม่ามาก
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วย เฮ้ยอันนี้นี่อะไร ถามเรื่องพี่ป๋อมแปมหมอ
นางบ้า
ไม่ใช่ พี่ป๋อมแปมคือคนที่ควรจะรู้สึกแย่ ไม่ไม่ใช่หมดอะคือน่าจะเป็นพี่ป๋อมแปมที่น่าจะรู้สึกแย่รู้สึกสงสารพี่ป๋อมแปม
ต่างคนต่างสงสารซึ่งกันและกัน
แต่ว่าหลายคนทักมาเยอะมากว่าแบบมดอะหน้าเหมือนหลายคนนะทั้งพี่พอลล่าอย่างงี้
ค่ะ
เออน้องปาวลีพรพิมลพี่แบบเนี่ยเครียดเลยมารู้ว่าถ้าใครหน้า
อ่างั้นจะบอกว่าใครหน้าเหมือนนางก็เครียดหมดแหละทุกคนน่ะไม่ใครหรอก
เออ บ้าเราก็ happy ซึ่งกันและกันเออบางครั้งเราก็รับสมอ้างนะเราคือมาดามมด
เหรอ
เล่นไฮเล่นไฮ
เออเวลาเราไปพวกประท้วงทางเรื่องการเมือง อย่างเงี้ยแล้วคนมาทักก็สวัสดีค่ะมดค่ะ
ก็ปลอมตัวไปซะง่ายดีเออเออลดนะ
ถึงว่าอยู่แบบ ทำไมฉันโดนขี้เคลี้ยงเลย เพราะเธอนี่เอง
บ้า
เออ
โอเค
อ่ะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องส่วนตัวแล้วตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องการทำงานบ้างดีกว่า
นิดหนึ่งเออเออ
พี่พี่มีการทำงานยังไงบ้างอะคะแล้วทำไมพี่ถึงเลือกสถานที่ที่พี่เลือกไปถ่ายทำอะคะ
เออเลือกจากไหน
ทำไมเรื่องจากไหนเรื่องจากอะไร
ดูจากไหน
เลือกจากเขาอนุญาตค่ะ
สามารถให้
ที่ไหน
เลือก
กระเทยเข้าได้
อนุญาตก่อนก็ไปอันนั้นก่อน
มาคือจริงๆแล้วคือรายการนี้เราเราไม่ต้องการเที่ยวที่แบบเวอร์มาก
อ่า
อ่าอย่างที่บอก
หรือ unseen มากหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเอาที่ที่ไปกันปกตินี่แหละ
อ่า ที่ไปกันอยู่
อืม
ใช่
ตลอดตลอด
ใช่
ที่คนดูแล้วแล้วสามารถแบบตามไปเที่ยวด้วยได
ไปได
เออ้เออเออ
เออ้เป็นเราพลิกอีกมุมหนึ่งมองอีกด้านหนึ่งว่าถ้าเกิดกระเทยไปอย่างเงี้ยมันเราจะหยิบจับอะไรรายรอบให้มันสนุกได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะเวลาคัดคัดเลือกสถานที่ที่เราจะไปเนี่ยก็ก็เลือกที่เอาไปแล้วมันมีอะไรทำอะไร
อืม
เออ
เงี้ย
อืมไม่ใช่นอนเล่นไพ่กันอยู่ไม่ได้ทำอะไร
ก็ได้
ซึ่งธรรมดาเราเป็นอย่างนั้น
แต่ แต่ฉันมั่นใจว่าถ้านอนเล่นไพ่ก็ยังสนุกได้ถ้าสามสาวนะ
สนุกสนุกแต่จะออกอากาศไม่ได้
จริง เออ
จะมี ส่วนประกอบของร่างกายลอย
เต็มไปหมดนะจ๊ะอ่ะแต่นิดนึง
ฟ้องไปหมด
ค่ะ
เวลาในอย่างแฟนๆที่ดูเนี่ยจะเห็นว่าภาษาที่ใช้พูดกันในรายการเวลาจิกเวลากัดมันช่างแบบถูกจังหวะถูกที่ถูกทางหรือมันมีสคริปต์ล่วงหน้ามาก่อนปะหรือซัดกันเลย
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มี
เหมือนเรียลิตี้โชว์ที่มีกล้องตามถ่ายพวกเราไป
แค่นั้น
เหมือนเอ เอฟ
แค่นั้นเอง
ใช่
ใช่
คือไม่ต้อง brief คือแค่ brief อะไรมาตอนไปถ่าย
คือมันจะแค่
มันจะเป็นโครงใน
ใช่สคริปต์ของเราเนี่ยมันคือมีความยาวไม่เกินหนึ่งหน้ากระดาษอะ
อืม
อืม
ซึ่งครึ่งหนึ่งเป็นรูป <laughs> เป็นรูปพวกเราเองก็จะบอกแค่ว่า แบบมันเป็นสคริปต์สำหรับไปใช้ตัดต่อจริงๆอ่ะคือ
อ๋อ
อ่า
อ่ะเดี๋ยว list ว่าเอาภาพตรงนี้ตรงนี้ไปตรงนี้คือจะไปถ่ายอะไรอะไรเงี้ยมันจะมีที่เรา
ไปถ่ายอะไร
research ไปก่อนว่าอ่ะเราไปตรงนี้มันมีอะไรให้ทำบ้างอะไรเงี้ยแค่นั้นจริงๆค่ะ
อ๋อโครงแค่ว่าจะไปอะไร
คือพวกพวกพี่เขาเป็นแบบว่าทำงานเบื้องหลังกันอยู่แล้วเขาก็เลยรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างอะสิ
อืม ถูก ความครีเอทีฟมากมายเหลือเกินเวลาด่งเวลาด่าอะไรกันสนุกจริงๆ
มากมาย
อ๋อไม่ไม่แล้วบางครั้งเราก็ดึงมาจากชีวิตจริงที่เราด่ากัน
เวลาเวลาด่า
คือด่าอย่างนั้นจริงๆอยู่แล้ว
<laughs> มีมีโกรธกันมาไม่ถามเลยด่าด่ากันไปแล้ว
เออ
ไม่โกรธ
ไม่มีเลยนะ
ไม่มีเลยนะ
ชอบสนุกหัวเราะมากกว่า
เออเออ
เพราะว่าในชีวิตจริงเราด่ากันแรงกว่านี้เยอะ
เออ อ่ะตอนนี้เรามีอะไรให้เล่น
อ่ะ เออเล่นนิด
เรา
เหรอ
นึง
เรามีบททดสอบนะคะเมื่อกี้เราพูดกันว่าพี่ก๊อฟเนี่ยเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอน
กระจีได้แหละจริงๆแล้วนะทั้งคู่
ทั้งคู่นั่นแหละแต่ว่าเรามีบทสองบทค่ะมาให้ลองเล่นกันดูให้ลองต่อกันดู
นะคะ ว่าแฟนพันธุ์แท้กับกรอนขนาดไหนนะคะอ่ะ
โอ้ตายละ
ทั้งสองสาวตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพอเราอ่านโจทย์นะให้สองสาวมองกล้องกล้องนี้แล้วกันกล้องกล้องกล้องเดียวอย่ามองทีวีนะเพราะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นคำตอบไว้ข้างๆ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
วัดกันเลยว่านาง
ไว้
ว้าย
ขนาดไหนพร้อมนะฮะสองสาวอ่ะ
ไม่พร้อม
กรอนบทแรก <laughs> ไม่บอกก็ต้องเล่นกรอนบทแรกจะพูดจาปราศัยกับใครนั้น
อย่าตะขันตะคอกให้เคือง
แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะพร้อมนะฮะอ่ะ
ตรงไหน
พร้อมหนึ่งสองสาม จะพูดจาปราศัยกับใครนั้น
อย่า อย่าตะคันตะคอกให้เคืองหู อะไรต่อนะ
ต่อเลยค่ะ
ต่อให้จบครับ
ไม่ควร
อะไรขึ้น อะไรขึ้นมึงกูเขาจะหลู่ล่วงลามไม่ขามใจ
อ๋อ สวยมากเลยอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียวอ่ะถือว่าโอเคนะ
โอเค ปรับปื้มปรับปื้ม
ก็แบบเป็นสารแร่อ่านมันก็สุภาษิตสอนหญิง
แค่นิดเดียว ไม่ได้
ไม่ได้สอนกระเทย
ฉันอ่านมาเพื่อเติบโตขึ้นมาเป็นกุลสตรี
ที่ดีพร้อม
ที่ดี
หล่อนไม่ควรอ่านเจ้าฟ้ากุ้งหรอควรจะอ่านเจ้าฟ้าเก้ง
สมัยก่อนมีเหรอเจ้าฟ้าเก้ง
มี ลงนรกตารางมาแล้วอ่ะกลอนอีกบทหนึ่งนะฮะเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวมองทั้งสองคนมองกล้องไว้ก่อนนะจ๊ะ
อ่ะ ค่ะ
สินสมุทรสุดแสนสงสารแม่ ได้ไหม
ฉันรู้แต่ว่ามันคือตอนที่ สินสมุทรพูด
ชำเลืองชำเลืองชำเลืองแลแก
ชำเลืองชำเลือง
ได้ไหม
ชำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหล
อ่า
เออ
แค่นั้นได้แล้วโอ
อันนี้
แล้วเราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังอ่
เค ไอ้ใครฟัง
เย่เย่
า
โอเคแม่แต่
อ่ะถือว่าอันนี้ยากกว่าเออ
เออแต่ถ้าแรกก็อู๋เก่งมากแล้วแหละนะจ๊ะเพราะก่อนเกินกูก็พูดตลอดในรายการ
โอ้เก่งมาก
ต้องขอบอกว่าสมัยเรียนพวกเราเรียนพวกนี้เป็นเล่มๆเลยนะ
ใช่เรียนเป็นเล่ม
มันจำไปหมดไม่ได้หรอกจริงๆ
ใช่เออใช่เรียนพระอภัยมณีเรียนเล่มหนาขนาด
อืมแต่แค่นี้ถือว่าเก่งมาก
ๆหนามาก
เนี้ยคิดดูดิ
ไปนีน่าระยองทีนึงนี่แบบใครมันจะจำได้หมดใช่ไหมอืมนะ
เออ ไม่มีนะเรื่องเขามีทีแรกเมืองแกลง
อ่ะเมื่อกี้นี้เรามีมีบทไปแล้วใช่ไหมแต่มีคนหนึ่งที่ยังไม่ได้เล่นด้วยนั่นคือพี่ป๋อมแปมแต่พี่ป๋อมแปมมีความสามารถมากนะคะ
ถูกต้องพี่ป๋อมแปม ใคร
ตอบเพลงค่ะ
ต้องเป็นเพลงละครโบราณด้วยนะเพลงที่อยู่ในยุคที่แบบว่าใช่ไหมเพราะป๋อมแปมจะ
ละครโบราณ
อ๋อเออเออ
แซบแซมมาตลอดในรายการ
เด็กๆไม่ไม่มีเพื่อนเล่นนะใช้ดูทีวีเอา
ดีเป็นเด็กที่เกิดมากับทีวีเพราะ
ใช่ทีวี
ดีตรงนั้น
ฉะนั้นวันนี้เราจะมีนะเราจะให้ป๋อมแปมลองฟังท่อนของเพลงจากละครสมัยก่อนแล้วให้ทายว่านั่นคือเรื่องอะไร
อุ้ยแต่ละยากจังเลย ได้
อ่า
ทีมงานพร้อมนะฮะพร้อมแล้วเพลงเรื่องแรกมาเลยจ้ะ
ได้ได้
intro อีกชั่วโมงหนึ่ง ตอบได้เลยปะ ได้เลย
ร้องในต้อมเรนโบว์ เฮ้ยใช่ป่าวะ
อ่า
ตอบได้เลยปะ
บัวแรงน้ำ
โอเคไม่ต้อง นางไม่ต้องฟังเนื้อนางบอกว่า
บัวแรงน้ำ
บัวแรงน้ำถูกไหมไปดูคำตอบจ้ะ
เลิศ
ไหนอ่ะ
ไหนอะ
ยังมายัง
ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลา
เน่
เก่งมาก
ใช่แล้ว
เก่งมาก
ธนา
แรง
อะ
พรรัตน
มาก
รัตนเสนเป็นนางเอก
เสนเออ
จ้าโอเค
ตอนจบไฟไหม้
เออ
ใช่
เออตอนจบไฟไหม้
ปีสามสามเนี่ยฉันเพิ่งห้าขวบเอง
รับสื่อแต่เด็กจริงๆนะ
เออ
อ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
อีก อีกเรื่องหนึ่ง เพลงมาครับ
อ๋อ
อ่านางแต่งอยู่
ยังยัง
ยัง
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 ยังยังยัง
ยัง พอพอ
ตอบเลย
ได้แหละ
ตอบเลย
อีสา
อีสา
ถูกไหมจ้าดูคำตอบครับ
อภิรดีเพราะว่าภูตานนท์
ถูกต้อง
เย้
เก่งอ่ะ
อ้าว
เลิ
คุณป๋อมแปมตอบได้สองข้อเพราะฉะนั้นขอเชิญมงกุฎนิดนึงนะฮะ
ศ มงกุฎค่ะ
เห็นแย่งกันจากวันบีออนท็อปนะ
เพราะรู้ว่าที่รายการมี
มีอันเดียว
เราต้องใส่นะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฉันเคยใส่แล้ว
ใส่อะไร
ฉันเหมือนตุ๊กตาเสียกบาลมากเลยอ่ะ ดูสิ
สี่ยอดกุมาร
อ่ะแต่เรา
กเตกระทาจากสัง
แต่เราไม่ได้คนเดียวเราให้ทั้งหมดเลยดีกว่า
อ่ะเราให้หมดเลยดีกว่าให้หมดเลยดีกว่าขอบคุณมากๆที่เล่น
อาเชิญมิสอัง
เออ
เกมกับเรานะคะขอบคุณม
โกลามอบ
คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
าก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ซึ่งที่ฉันใส่จะกลายเป็นกิ๊บติดผมทันที
คนอื่นใส่เป็นมงกุฎอย่างนี้ใส่เป็น
เห็นแบรนด์
เออน่ารักอยู่
hairpiece
เห็นแบรนด์มันดี
นะ
เออ
โอเคอ่ะยังไม่หมดนะมาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งที่
เอ อ อ่ะมีอีกช่วงหนึ่งของในรายการเนี่ย
ที่ไฮไลท์สุดๆ
อบอิบนะอบอิบนะอันนี้ต้องใส่จนจบรายการแล้วขอโทษแต่ว่ามันมัน
ไฮไลท์สุดๆไม่ต้องไม่ต้อง
ถอดได้ถอดได้
มันน่าเกลียด
ถอดได้
ถอดได้ถอดได้
มากเลยอะพลอย
ถอดได้ถอดได้
เหมือนเป็นการทำโทษเด็กเลยอะ
ถอดได้
อยู่นิ่งๆนะไม่งั้นไม่ใช่ใส่มงกุฎทีนี้
เออ แต่นางเคยนะนางเคยบอกว่านางเคยไปเจอเด็กเสร็จแล้วเป็นแม่กำลังดุลูกอยู่
อ่า
เออ
อ่า
อยู่นิ่งๆนะแม่จับไปอยู่กับคนนั้นเลยนะ
ดูดิ
ทำไมเหรอเพราะเรามันไม่ดีตรงไหนเหรอคะทำไม
เป็นตัวทำโทษ
กลายเป็นสิ่งทำโทษ
จริงเห
อ่ะ
สำหรับเด็กแล้วอะ
รอ ทำไมอ่ะ
อ่ะทำไมให้ฉันทำไม
หนูจะให้ออสโมซิสใช่ไหม
สงสาร อ่ะตอนมีอีกช่วงหนึ่งที่ฮอตมากและทุกคนชอบมากนั่นก็คือช่วงพ่อค้าแซบ
อ่า อุ
โอ้ย
้ยแซ่บเวอร์
อันนี้คือยังไงทำไมถึงแบบว่าเป็นแซบขนาดนี้พี่ไปหามาจากไหน
ใครคิด ใครคิดเออใครคิดก่อนใครคิดช่วงนี้ก่อน
โอเคคิด
ฉัน
อันนี้ยอมรับ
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 ยอมรับเลย
อันนี้ชอบ
โถไตเติ้ลจะจะมาแอปเป็นเป็นสาวเรียบร้อย
ใช่ไหม
เธอก็เป็นฉันรู้
จริงๆเป็นหมดผู้หญิงผู้ชายเป็น
เป็นหมดทุกคนผู้หญิงผู้ชายเป็นหมด
เพศทุกวัย
คือ
พลอยก็ต้องเป็นเธอ
พอก็เป็นใช่เพราะว่าคือธรรมชาติของกระเทยอ่ะเวลาเรามักจะชอบเห็นของของหล่อๆสวยๆ
อ่า
เออ
ใช่ไหมบางครั้งแบบของเราอาจจะไม่ได้อยากได้มากอะแต่ถ้าพ่อค้าหล่อจริงอ่ะ
เรายอมเสียเงินจริงๆอืม
เรายอมเสียเงินซื้อ
อันนี้คือแปลกมากอันนี้มันมันเรื่องจริงนะ
ให้ได้แอ
เออ
โอ
ลเออ
เพียงแต่ไม่มี
้
จริง
เพียงแต่ไม่มีคนกล้ายอมรับความจริงในจุดนี้เท่านั้น
ๆเท่านั้น
เอ
เอง
เอง
ใช่ไหม
อ
เราเอาความจริงมาพูดถูกไหม
คะก็ ใช่ใช่ก็เลยคิดเป็นช่วงนี้ขึ้นมาว่าอ่ะไปไปดูแบบร้านค้าอะไรที่แบบพ่อพ่อค้าเขาหล่ออะไรเงี้ยรายการอื่นเขาจะเน้นสินค้านำไงเราเน้นคน
อืม
แล้วคนไทยนะ
ขายนำเท่านั้น
เออจริงอันนี้
เน้นหน้าตาของคน
เอง
ดีนะ
ขาย
ซึ่งมันได้ผลดีจริงๆนะอ่ะ
ได้ผลดีจริงๆนะ
อ๋อ
แต่จะบอกว่าคนที่เห็นก็จะรู้ว่ามันแซ่บมากจริงเทปโปเต้แซ่บมากคุณพ่อครับโปเต้ที่โคราช
หยุดเขารักฉัน
อ่ะ
เลยต้องแย่งกัน
อันนี้
หา
ต้อง
ต้องแยกอัน
คำถามนี้ดี
เกิดแย่งกันซะหน่อย
นี้ต้องแย่งกันจริง
กว่าว่าทั้งสามคนหลังจากอันนี้มันมีเก้าเทปใช่ไหมชอบคนไหนมากที่สุดเอาแบบแปมก่อน
อืม
อืม
จะชอบ
ชอบหมดเลย
ก็ชอบโคราชนี่แหละ
โบเดโบเด
เออ
นางแซ่บจริงนางแซ่บจริงนางจริง
มาก เขาแซ่บจริงแล้วแบบประโยคแรกที่เขาทักฉันคือ เคยเจอกันแล้ว ฉันน่ะจำไม่ได้ว่าที่ไหนเคยที่แบบร้านเกฮาวกินข้าวอยู่โต๊ะข้างๆ
โอ้
ต้องเป็นที่จดจำตราตรึงทั่วตอน
แสดงว่าเขาจำเธอได
เขาจำฉันได้
นั้น
้
รักแรกพบ
อ่ะฉันก็เลยรักเขาอ่ะ
เขาจำได้ว่าอะไรรู้ไหมตุ๊ด
รักแรกพบ
จำไม่ได้ปะ
คนนี้ทำไมตัวใหญ่จัง
เอ้ยร้ายมาก
เขาได้จำได้
ผมจะเล่นเวทยังไงได้เท่าพี่
โอ้
เออใช่
พอเขาพูดอย่างนี้จบปุ๊บนะฉันก็กิ้งกิ้งกิ้งอ่ะจักรยานไป
ทีวีมาทีวี
อะไรขี่
ทีวี
มา
ทีวีด้วย
มาทีวีมา
เครื่องเสียงมา
ทีวีด้วย
อืม
แต่จริงๆแล้วถ้าหล่อสุดน่ะต้องเทปสิบวันพรุ่ง
อ่ะ
ที่พรุ่ง
นี้
ที่จะ on
นี้
รอ
air
เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ดู
ใช่ไหมต้องรออ่ะ
อ่า
คุณก๊อฟ
จริงๆเราจะตอบยากสุดเพราะว่าตอนไปแซบพ่อค้าเนี่ยเราไม่ได้ไป
เธอไม่ได้ไปด้วยอ่ะ
อ๋อ
ใช่เราเราเห็นเขา
นางสวยพ่อค้าก็เอานางหมดสิคะ
เออต้องต้องเก็บชีไว้
เราเดี๋ยวเขาก็มาหัวเราะใส่สิคะ
อดเลยนั่งขำอยู่ข้างๆ
แต่ถ้าให้เราเลือกเราชอบ เจ้าของร้านกาแฟที่เชียงใหม่
โอ้
อ๋อ
โอ้ย
คุณต๋อง
บาริสต้า
ต๋องต๋องชื่อ
คุณบาริสต้า
ต่องบาริสต้า
ต๋อง
คุณต๋องคุณต๋อง
เออแต่เมียนางคุมอยู่ตรงนั้นนี่
ใช่ ใช่พร้อมกับมีด
แคร์ที่ไหนอะ
อ่
พร้อมกับมีด
อ่าใช่
า
สั้นนี่จะบอกให้ว่า ฉันตัดแบบการตัดต่อมาทำให้เขาดูหล่อมากแต่ถ้าเธอไปคุยกับเขาเธอจะแบบ
อ่า
ต่องพูดพูดจบสักทีได้ปะ
เขาเนิร์ดมาก
เขาเหมือนว่าเขาสนใจเรื่องกาแฟใช่ปะตอนนี้เขาก็จะพูดเรื่องกาแฟเวลาพูดถึงกาแฟปุ๊บเขาก็จะอินลงไปได้ลึกลึกลึก
คุณต๋อง สนใจเรื่องกาแฟ ใช่
แล้วเราก็จะงู
ลึกลึกลึกใช่
แล้วแบบแล้วเราก็แบบ
ใช่
แล้วมีใหญ่วะนี่
ใช่
คือกูไม่ได้อยากรู้ลึกขนาดนั้น
จะ
ใช่ใช่
จะพาพูดออกเรื่องนอกอื่นไปแล้วเรื่องอื่นไปแล้วนะเขาก็เดี๋ยวครับเมื่อกี้ยังไม่จบ
อืม อืม
โอ้ อ่ะสรุปเอาวันนี้เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวผมยังเล่าเรื่องนี้ไม่จบเลยอ่ะเอาเล่าเล่ากระเทยสองนางหัวพิงกันแบบ
เออ วันนั้น ถ่ายทำไปห้าชั่วโมงแล้วเรื่องกาแฟไปสี่ชั่วโมงเลยฉันพูดคุยปกติใช่
ชั่ว แล้วตัดออกมาสิบนาที
คือกาแฟที่มึงชงยังเอาไม่อยู่กูจะหลับอยู่นะ
ต้อง ใช่ ใช่วิ่ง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 
แล้วพี่กันเจียพี่กันเจียชอบชอบคน
เออ
ของเราชอบเทปแรก
ไหน เทปแรก
เทปแรก
อ๋อไข่
ใช่
เทปแรกเอาเฉา
เฉาก๊วย
เฉา
ไว้
กล้วย
เฉาก๊วย
ไว้หลังตึก
ดูธรรมดาธรรมดาเข้าหาง่าย
เออ
เออเข้าถึงง่าย
ใช่กินได้จริง
เออ
เฉาก๊วยเฉาก๊วย
ยี่สิบบาทได้กินแล้ว
เฉาก๊วยหลังตึกเฉาก๊วยหลังตึก
ยี่สิบบาทได้กินแล้วอย่างนี้
อ่าใช่
ไม่มันจะกระป๋องกระเป๋ามันกินยาก
อ่า
มันต้องไปต้มไปอะไรก่อน
ใช่อืมเฉาก๊วยกินได้เลยใช
ชอบกล้วยกินได้เล่ย
อ่ะแล้วสเปคหนุ่มจริงๆอ่ะของพวกพี่อ่ะ
เออฉันไม่ใช่พ่อค้า
อืม
เออไม่ใช่พ่อค้าแล้วแบบหรือคนที่ไปถ่าย
อันนี้แต่ก๊อฟเขาชอบผู้หญิง
ใช่อยู่บ้านก็เตะบอล
ไม่เพราะก๊อฟ
นี่เป็นการแสดงนะ
เออ
ก๊อฟพูดใช่ว่ารายการเป็นการแสดง
อ่า
เป็นการ
ตัวจริงคือ
ใช่
แสดง
เออ
ในนี้นางก็ใส่บ็อกเซอร์อยู่นะ
นางแต่งหญิงแต่นางใส่กางเกงในลอสโซ่
เปล่าเป็นแอปเปิลเจ็ดสี
ลาย
แอปเปิ้ลดีเจ็ดวัน สีฟ้าสดสี
เออนะ
ก็ชอบค่ะ
จะจะจะชี้ให้ว่าสเปคของกอเจียเป็นยังไง
ไหนไหน
นี่ปากกล้องวันนี้นะนี่ก็ชอบ bad boy bad boy หน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เธอยังบอกว่าเธอจะแอบเขาอยู่เลยฮะ
จ้าอยู่นะ
มันเป็นการแสดง
ดู bad boy bad boy เหรอ
เอ
เออบอยบอยสักสักสักนิดนึง
อใช่
ปอม
เงี้ย
เออ
แปมได้ป้าปอมแปมชอบป้า
ใครฮะ
แบบอย่างเงี้ย
นี่เหรอฮะ
อยากจะให้เห็นมากเลยอ่ะ
ไม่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 มีชะงักนะจังหวะมี
ไม่ คือถ้าถ้ามาถ้ามาเสนอตัวให้อะไรเงี้ยก็คงไม่ว่า
อ่า อ่
อ่
แต่
อยากให้
า
ถ้าแบบแต่ถ้าให้ต้อง
เห็นน่ะ
ต้อง
ออกแรงไปไปจิกอย่างเงี้ยก็ก็จะไม่
อ่า
มีเสียเวลา
ทำ
สำหรับผู้ชายที่พี่แปมชอบเราจะให้คำศัพท์บัญญัติอยู่หนึ่งคำ
อ๋อ
คือ
นางจะชอบลักษณะที่เป็นอาหารป่า อาหารป่ารู้สึกแบบอันไหนที่เป็นตำซั่วตำมั่วหรือว่าเป็นคล้ายๆว่าเป็นอาหารป่าออกมาจากป่าหามาจากป่าเนี่ยนาง
เออ แซ่บอ่ะ
จากพงจากไพร
ชอบ อ่า
ยังไม่ผ่านการขัดเกลาใดทั้ง
นิดนึงนิดนึง
นิด
สิ้น
นิด
กินกินแล้วเสี่ยงต่อการท้องร่วง
นึง
เออท้องร่วงแต่ไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะต้องไปสถานีตำรวจ
เออ
อ๋อไป
เพราะอะไร
เออเพราะว่าไป
ฉันไปสถานีตำรวจนี่ไปราชนาวี
อ่ะ
อย่าเราจะ
กิน
สเปคของพี่ก๊อฟนะคะ
กินทั้งกล่องร้อยกล่องน้ำ
อ่า
เรื่องของนางนางลากข้ามเรื่องของนางไปเลยอ่ะ
โอเค เรารับสายหน่อยมะนี่ปกติเราจะรับสายนะนี่เราเมาส์ยาวมากอ่ะคงคง
ดีค่ะรับสายหน่อย
อ๋อเหรอ
คงเพลิน
มีรับสายด้วยเหรอ
ไม่รับสาย
มากมีมีมีจริงมีนะ
เดี๋ยวคุณพ่อดิฉันโทรเข้ามาทำไงฮะ
ไม่มีแล้ว
เขาบอกว่าไม่มีคนโทรมาคุยกับเรา
มีแต่คนโทรมาด่า
ไม่เราก็คงแบบดูกันจนแบบเพลินอะแล้วก็ลืมไม่ได้โทรนะโอเคงั้นนะต้องปิดเบรกนะให้สามสาวฝากนิดนึงฝากถึงสปอนเซอร์ดีกว่า
เออ ค่ะ
อืม
เออ
อ่าค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะทุกคนที่ให้การสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาสลิดบางบ่อบางบ่อก็ไม่ใช่ปลาสลิดนะคะ ขอขอบคุณนะคะไอศครีมวอนวอนโดนตีนถ้ากินแล้วไม่จ่ายนะคะ และเมื่อมีอาการจุกเสียดนั่นเฟิร์นนึกถึงยาธาตุตราเจ้าอาวาสใส่ที่คาดผมค่ะ
ชอบตรงสปอนเซอร์นี่แหละ
คนสุดท้ายที่ปรึกษาคณะเครียดเลยนะที่ปรึกษาคณะถ้าเจ้าว่าใส่ที่ข้าง
เจ้าคณะเจ้าคณะจังหวัด
เจ้าคณะแขวงเจ้าคณะแขวงใช่
โอเคอ่ะบอกนิดนึงนะพรุ่งนี้สำหรับเทปล่าสุดเทปสิบ
ค่ะ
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 ฝากเลยครับคุณหมอแปม
ก็
ยังอยู่กันที่เขาใหญ่
เขาใหญ่
ค่ะ
ยังอยู่
นะฮะ
อืม
กันเที่ยวกันต่อที่เขาใหญ่
ใช่ก็ช่องทางออกอากาศหลักๆจริงๆนะคะซึ่งคน
ที่ไม่ใช่ YouTube
ซึ่งคนดูค่อนข้างน้อยทีเดียวนะฮะไม่ไม่ออกออกอากาศจริงๆก็คือ
อยากให้รู้ไว้
บ่ายสองโมงวัน
ทางช่อง
อืม
เสาร์ทาง Bang Channel นะฮะแ
เป็น Channel ค่ะ
จ้ะ
ล้วก็หลังจากนั้นเย็นๆก็ผู้มีอุปการะคุณก็จะไปลง YouTube ให้
<laughs> นางไม่อยู่นางไปเมืองนอกแต่ว่า
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อ๋อเหรอ
นางนางฝากไว้ว่าเนี่ยผมไปเมืองนอกสักพักนะครับคงไม่มีใครนั่นใช่คุณฮาร์ดแวม
คุณฮาร์ดแวมเหรอเขาเป็นใครก็ยังไม่รู้เลยอ่ะเธอแต่ต้องขอบคุณมากเลยนะ
แต่พอคุณฮาร์ดแวมไม่อยู่ก็มีมือดีมาช่วยลงให้
เออแม่ขอบคุณคืออย่างนี้คือแบบใน
เออดีตรงนี้
YouTube เราไม่ได้เป็นคนลงเองอ่ะเป็นแฟนๆทำให้อะไรก็ขอบคุณ
ใช่ใช่เป็นแฟนทำให้
อ่า
แล้วก็ฝากอีกช่องทางหนึ่งแล้วกันที่แบบเผื่อจะไปพูดคุยกันก็คือ search หาคำว่าเทยเที่ยวไทยใน
จ้ะ
Facebook ได้เลยอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อืมนะฮะโอ้ย
นะฮะ ก็ไปคุยกัน
วันนี้
เหนื่อยอะ
สนุกมากๆเนี่ยเดี๋ยวสนุกมากๆนะครับเป็นเทปที่ประทับใจมากๆขอบคุณมากๆอ่ะได้
ใช่ อีกอีกนิดได้ไหมอีกนิดได้ไหม
อ่ะได้ได้ได้
ได้ได้
เดี๋ยวรอต้นปีต้นปีจะมี first meeting
อ่า
โอ้
เดี๋ยวเชิญด้วยนะ
อุ้ยจริงเหรอชอบชอบไปไปไป
ของเทยเที่ยวไทยก็คือเป็นกิจกรรม World Premiere ที่จะได้ดูรายการนี้ก่อน on air จริง
ก่อน on air
โอ้ยเลิศ
ร่วมกันมันดูหนังตลกด้วยกันอย่างเงี้ย
แล้วก็เมากันอะไรอย่างนี้
เอออุ้ยชอบชอบชอบ
อ่านะนะนะ
อยากไปนะถ้ารายการเรายังอยู่
ไปนะไปนะ
และรายการเราเหมือนกัน
มันจะมีจริง อะไรคะ
ทะเลาะกับกระทรวงวัฒนธรรม
โอเค ขอบคุณสาวๆจากเทยเที่ยวไทยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ playchannel ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ น่ารักมาก
อ้าวช่วงหน้านะจ๊ะกลับมาตอบคำถามชิงรางวัล
สนุก
ซี ดี Box Set Bird Top สิบสาม
ค่ะ
คอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดกันแล้วก็
เฮ้ยเฮ้ยโทรไปเล่นเกมกันอยากได้
เฮ้ยพี่สองพันบาทเลยนะ
<laughs> โทรเลยโทรเลย
เขานี่เขาแจกมงกุฎนี้เธอจะโทรมาทำไมล่ะ
สุดยอดมาก
อ๋อเหรออารมณ์เสีย
ไม่รู้เรื่อง
เสีย
โอเคแล้วก็รวมถึงสายที่จะเอ่อ เอส เอ็ม เอส ด้วยเดี๋ยวมาอ่านกันช่วงหน้าพักแป๊บหนึ่งครับ
ค่ะ
เย่เย่ เย่
Lady First The Expert.